รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียน รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกว่าจริงหรือไม่ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ และน้องๆครับพิธีกรคู่กับพี่ต้นวันนี้ก็คือพี่ภาพูดได้ สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้นะจ๊ะที่ท่าทุดได้จะมาโชว์ความสามารถนับเลขเร็ว ที่ท่าทุดได้เนี่ยเก่งเรื่องการนับเลข1ถึง10เลยใครนับ1ถึง10ก่อนคนนั้นชนะโอ้โหนี่ ใครนับ10ก่อนชนะสบายครับน้องๆ เพราะว่าพี่ต้นว่ามันต้องแอบนับก่อนไงนะมันต้องนับสลับกันไปเรื่อยถึง10นะลองนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย งั้นต้องให้พี่ต้นนับก่อน <laughs> รับรอง10มาตกที่พี่ต้น พี่ว่าพูดได้ครับงั้นเดี๋ยวพี่ต้นนับก่อนนะครับ <laughs> ได้เลยฮะใครนับ10ก่อนชนะนะฮะใช่เลยครับ <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว1 10 10อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อะไรฮะ แล้ว2 3 4อ่ะนี่ฮะใคร10ก่อนชนะไง โอ้อะไรเนี่ยเล่นงี้เลยเหรอโอ้โหไม่เล่นแล้วครับน้องๆครับอย่างนี้พี่ต้นว่าเราไปฟังเรื่องแปลกกันดีกว่าน้องๆครับเพราะว่าเรื่องราววันนี้นะครับเขาบอกว่าจริงหรือไม่ครับที่ไทยเราเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวลึกลับชื่อว่าถ้ำน้ำบ่อผีครับลักษณะนะครับจะเป็นถ้ำลึก เป็นหลุมลึกลงไปในดินถึง200เมตรครับปากหลุมเนี่ยกว้างถึง100เมตรข้างล่างในหลุมเนี่ยนะครับจะเป็นป่ากว้างขวางมากครับเวลาไปเที่ยวนะครับจะต้องโรยตัวลงมานะครับโดยเชือกเท่านั้นนะครับคนเลยเชื่อว่าข้างล่างเนี่ยมีผีปกปักรักษาอยู่ครับเขาเลยเรียกว่าถ้ำน้ำบ่อผี น้องๆคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับผมไม่เชื่อครับ เดี๋ยว ตกลงเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อครับ เอาอย่างนี้งั้นถ้าอยากรู้คำตอบนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันนะครับเรื่องกำเนิดแม่น้ำโขงนิทานไทยนะครับเราไปดูนะครับว่าทำไมปลาบึกถึงมีเฉพาะในแม่น้ำโขงนะครับโอ้ยเรื่องนี้รับประกันว่าสนุกแน่นอนครับเป็นเรื่องราวของศึกสองพญานาคครับน้องๆที่จะกลายมาเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำโขงและปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับและหลังจากนั้นโอ้ยช่วงพับกระดาษกับพี่ปอมมาแล้วครับวันนี้พี่ปอมจะสอนพับปลาบึกโอ้ยงั้นเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังกันนะครับว่าเรื่องนี้จริงหรือน้อยเย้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  ไปชมนิทานกันเลยครับโดยลูจู
กาลครั้งหนึ่งในอาเซียน เรื่องกำเนิดแม่น้ำโขง ในสมัยพุทธกาลมีพญานาคสองตนอาศัยอยู่ในหนองกระแสหลวง ทั้งสองมีชื่อว่าพญาศรีสุโธและพญาสุวรรณาคา ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันและได้สัญญากันว่า หากมีสัตว์ตกลงในหนองน้ำของผู้ใด ก็จะให้นำสัตว์ตัวนั้นมาแบ่งครึ่งกัน วันหนึ่งได้มีช้างเชือกหนึ่งตกลงไปในหนองน้ำของพญาสุวรรณาคา พญาสุวรรณาคาก็ได้นำช้างเชือกนั้นมาแบ่งครึ่งให้กับพญาศรีสุโธตามที่ได้ตกลงกันไว้ ต่อมา ได้มีเม่นตัวหนึ่งตกลงไปในหนองน้ำของพญาศรีสุโธ แต่เมื่อพญาศรีสุโธนำเม่นนั้นมาแบ่งให้ พญาสุวรรณาคาก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเนื้อที่ได้รับมีขนที่ทั้งแข็งแล้วก็แหลมเป็นอันมาก แต่ว่ามีเนื้อเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเนื้อช้างที่ตนน่ะ เคยแบ่งให้กับพญาสุวรรณาคา ถือว่าพญาศรีสุโธผิดสัญญา จึงได้นำกำลังไปโจมตีเมืองของพญาศรีสุโธ ทั้งสองเมืองก็ต่อสู้กัน7 วัน 7 คืน จนทำให้นาคอื่นๆและสัตว์น้อยใหญ่ใต้บาดาลล้มตายเป็นจำนวนมาก พระอินทร์บนสวรรค์ได้เห็นเหตุการณ์นี้ จึงเข้ามายุติศึก โดยได้สั่งให้พญานาคทั้งสอง แข่งกันขุดแม่น้ำออกสู่ทะเล ถ้าหากนาคตนใดขุดไปถึงทะเลได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ และได้ปลาที่มีเนื้อมากกว่าปลาน้ำจืดใดๆเป็นรางวัล พญาศรีสุโธเป็นนาคที่มีไหวพริบ เมื่อเจอภูเขาขวางก็ไม่เสียเวลาขุดผ่านหินแข็งๆ แต่กลับขุดแม่น้ำอ้อมเลาะภูเขาไปเรื่อยๆจนออกทะเลทางใต้ แม่น้ำสายนี้เรียกกันในเวลาต่อมาว่าโค้งตามลักษณะแม่น้ำที่มีเส้นทางคดโค้งอ้อมไปมา และกลายมาเป็นแม่น้ำโขงในปัจจุบัน ในทางกลับกัน พญาสุวรรณนาคเป็นนาคที่มีความใจเย็นพยายามสร้างทางน้ำให้เป็นเส้นตรงอย่างพิถีพิถัน ด้วยการขุดเส้นทางไปเรื่อยๆ ซึ่งต่อมาก็ได้กลายมาเป็นแม่น้ำน่านทางตอนเหนือของประเทศไทย ผลก็ปรากฏว่าการขุดเป็นเส้นตรงต้องใช้เวลานานกว่าการอ้อมไปมา ทำให้พญาศรีสุโธที่แม้จะขุดเส้นทางยาวกว่ามากแต่ก็สร้างแม่น้ำเสร็จก่อน พระอินทร์จึงตัดสินให้เป็นผู้ชนะและได้มอบปลาบึกให้เป็นรางวัล ทุกวันนี้เราจึงได้เห็นปลาบึกใหญ่อาศัยอยู่แต่เฉพาะในแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำสายยาวและก็คดเคี้ยวมากยิ่งกว่าสายน้ำใดๆในดินแดนแห่งนี้
สวัสดีครับ กระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมนะครับ วันนี้เราได้ฟังนิทานเรื่องกำเนิดแม่น้ำโขงมาแล้วนะครับ พี่ปอมก็เลยเตรียมแบบพับปลาบึกมาฝากน้องๆกันนะครับ เริ่มจากกระดาษ1แผ่นเหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเราพับครึ่ง คราวนี้เราสร้างเส้นทะแยงมุมนะครับ คือพับครึ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง กางออกนะครับ จะเจอกับเส้นทะแยงมุมแบบนี้ ให้เราพับคล้ายๆพับหัวจรวดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพับจรวดเนี่ย ก็จะเกิดมุมแหลมแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้การจะพับปลาบึกเนี่ย เราเว้นที่ไว้สักหน่อยนะครับ ไม่ต้องถึงเส้นกึ่งกลาง ทางด้านบนและด้านล่างนะครับ พับเข้ามาให้เห็นเป็นพื้นที่สีขาวตรงนี้ขนานกับแนวเส้นกึ่งกลางนั่นเอง จากนั้น มุมสีขาวตรงนี้นะครับ ให้เราแง้มออกมาด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นส่วนของครีบปลานั่นเอง แต่ครีบปลาของเราท่าทางจะอวบไปนิดนึงนะครับ เราเหลาให้เรียวลงหน่อยนะครับ โดยการพับขอบนะครับ ทางด้านนี้ เข้ามา ก็จะเกิดเป็นครีบปลาที่เรียวเล็กลง แน่นอนว่าทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เป็น ด้านหัวละกันนะครับเพราะฉะนั้นหัวต้องไม่แหลมแบบนี้ใช่ไหมครับให้น้องๆพับเก็บไปไว้ด้านหลัง ปากของมันก็จะ ทู่ลงหน่อยแล้วนะครับ จากนั้นพับครึ่งลำตัวนะครับ แล้วก็ บิดหาง เล็กน้อย นะครับน้องๆอาจจะเติมแต่ง ปลาตานะครับ เข้าไปก็ได้เป็นปลาบึกที่มีความสุข นี่ สามารถเพิ่ม เขียนตาลงไปได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาบึกของเราน่ารักไหมครับ นะครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ วันและเวลาเดิมนะครับมาพบกับพี่ปอมได้ในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนอีกเช่นเคยสวัสดีครับ
โอ้โหน้องๆสนุกจริงๆครับ นี่ โม้อีกละใครมาก็โม้อย่างนี้ทุกทีเอ้าก็สนุกจริงๆนี่ครับน้องๆเห็นไหมรายการเราสนุกสนุกนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีความสนุกอย่างเดียวนะจ๊ะเรายังมีสาระดีๆจากที่ธงเกี่ยวกับประเทศไทยในเรื่องเกร็ดความรู้หูอาเซียนให้น้องสั่งด้วยนะจ๊ะโอ้โหถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้กันเลยดีกว่าครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะหลังจากนั้นไปดูการประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้นะจ๊ะน้องๆจะได้ทำตราดาวจากเศษท่ากันนะจ๊ะโอ้โห ถ้าอย่างนี้นะครับน้องๆควรจะพร้อมกันแล้วครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้าไปเลยจ้า เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศไทย ชุดประจำชาตินะจ๊ะ ชุดสลัดผู้ชายเราเรียกว่าชุดไทยพระราชทานเป็นเสื้อคอตั้งมีทั้งหมด3แบบทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวติดกระดุมทั้งหมด5เน็ตเลยนะจ๊ะสำหรับผู้หญิงเราก็เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยมมีทั้งหมด8ชุด แต่ละชุดสวมใส่ในโอกาสที่ต่างกันตัดเย็บจากท่าไหนงดงามเลยทีเดียว ต่อไปเป็นดอกไม้ประจำชาติของไทยเราด้างนะจ๊ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยเราเรียกว่าดอกราชพฤกษ์นะจ๊ะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกคูณนี่สีเหลืองอารามแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองและเป็นสีแห่งพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวโอ้ สัตว์ประจำชาติไทย ก็คือช้างไทยนั่นเองนะ ช้างไทยนะครับเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่อยู่ในวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของคนไทยเราเนี่ยโอ้ยนะตั้งแต่อดีตเลยแล้วก็เป็นสัตว์คู่ดุลดารณีของพระมหากษัตริย์ด้วย การทักทายนะจ๊ะประเทศไทยก็จะทักทายกันด้วยการพนมมือไหว้นะจ๊ะโดยการที่จะมีการพนมมือไว้ที่อกและก้มศีรษะลงเล็กน้อย ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญนะจ๊ะก็จะนี่ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์นี่ตรงกับวันที่13ถึง15เมษายนของทุกปี นี่ถือว่าเป็นขึ้นเขาเรียกว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยด้วยนี่การจัดพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่แล้วก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานด้วย ประเพณีลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงนี่ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12ตามปฏิทินจันทรคติของไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา ก็จะมีการเอากระทงไปลอยในแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมประกวดนางนพมาศต่อยโคมลอยแล้วก็จุดพลุโอ้นี่บรรยากาศสนุกสนานเลยทีเดียวนะจ๊ะ
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ ปลาดาวจากเศษผ้า
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่ช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำปลาดาวนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เราทำวงกลมของ ปลาดาวก่อน ก็ใช้แก้วกระดาษ แก้วกาแฟที่คุณแม่ไปทานแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ เอามาทำเป็นวงกลมค่ะ เป็นแนววงกลมวาดลงไปค่ะ เราใช้ดินสอร่างเบาๆ แล้วก็เอาเข็มหมุดมาตรึงไว้ตรงนี้จะได้ผ้าไม่ขยับนะคะ แล้วก็ตัดวงกลมนี้ พอตัดวงกลมเสร็จแล้วเราจะเย็บค่ะ การเย็บก็เย็บให้เป็นรอยเท่าๆกันค่ะ เรายังเย็บไม่ต้องปิดวงกลมนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปข้างในค่ะ โอเค อันนี้เหลือช่องว่างไว้สักนิดนึงอย่างนี้ค่ะ นะคะให้ช่องว่างเพื่อเราจะใส่ด้านในเข้าไป ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำแขนปลาดาวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมี5แขนนะคะ เราเอาผ้าสีแรกมาก่อนเลยค่ะ ตัดนะคะ ขาปลาดาวนี่มี5ชิ้นเราใช้ผ้าทั้งหมด5ชิ้นค่ะ สีต่างๆกันก็ได้หรือจะสีเหมือนกันก็ได้ค่ะ ทีนี้เราได้5ชิ้น แล้วนะคะแต่ละชิ้นเราจะประกบกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เรารวบผ้ามาด้วยกัน2ชิ้นประกบกันนะคะแล้วก็ผูกเป็นปมค่ะ5ชิ้นทำเหมือนกันทุกชิ้นเลยค่ะนี่ค่ะได้5ชิ้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ ใช้ใยสังเคราะห์นะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางของ ตัวปลาดาวค่ะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะเสร็จแล้วเราก็เย็บปิดค่ะ เย็บปิดแล้วก็จะได้เป็นตัวปลาดาวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ หากระดุมค่ะกระดุมมาทำเป็นตาตรงนี้ตรงกลางก็จะมาเย็บติดตรงนี้ค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ ตัวปลาดาวนะคะมีตาอยู่ตรงกลาง ขั้นตอนต่อไปก็ เอาผ้านะคะ5ชิ้นที่เรามัดเอาไว้ลองมาวางทาบดูว่าเป็นแขนปลาดาวแล้วจะอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนให้พอดีกับตัวนะคะ ได้จุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาร์กไว้นิดนึงเพื่อตอนเย็บเราจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตำแหน่งถูกต้องนะคะ แล้วก็เราหยิบขึ้นมานะคะเป็นตัวนะคะด้านหลังแล้วก็เอาแขนเนี่ยประกบไปตรงที่เราวางตำแหน่งเอาไว้ ด้านหลัง แล้วก็เย็บติดเลยค่ะ เราเรียงแขนไปเรื่อยๆนะคะตามจุดที่เรามาร์กเอาไว้ตอนครั้งแรก ตอนนี้เราก็จะได้ปลาดาวที่มี5แขนแล้วนะคะ น่ารักไหมคะสำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้ที่บ้านเก็บไว้นะคะเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเดี๋ยวเรามาทำของเล่นกันวันนี้เวลาหมดแล้วพบกับพี่โม่ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
น้องๆครับที่ต้นยังมีนิทานสนุกสนุกให้น้องๆชมกันอีกนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า กำแพงมีหูประตูมีตา หมายความว่าการพูด หรือทำสิ่งใดที่เป็นความลับควรระมัดระวังให้ดี แม้จะดูว่าปกปิดแต่ก็อาจมีผู้ล่วงรู้ได้ กำแพงหรือหน้าต่างเนี่ยนะจ๊ะเมื่อปิดแล้วเนี่ยจะสามารถบังไม่เห็นหรือได้ยิน แต่อาจมีช่องหรือรูซึ่งทำให้ผู้อื่นเนี่ยแอบฟังหรือแอบดูได้ สำนวนนี้นะจ๊ะมักมีผู้ใช้ผิดว่า หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง วัดรอยเท้า หมายความว่า เทียบดูว่าพอสู้เขาได้หรือไม่ ตรงนี้นะจ๊ะเป็นสำนวนที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตอนทรพีฆ่าทรพาเลยจ้ะ โดยทรพีเนี่ยนะจ๊ะอาศัยการวัดรอยเท้าดูว่า ตัวเองเนี่ยตัวใหญ่ พอที่จะสู้ต่อกร กับทรพาผู้เป็นพ่อได้หรือยัง มักใช้ในบริบทที่กล่าวถึงการอวดดีกับผู้ที่มีอำนาจ หรือลบหลู่ผู้มีพระคุณ เย่ๆน้องๆจ้ะเราจะได้รู้แล้วว่าท่านน้ำบ่อผีจริงหรือไม่ล่ะครับที่ต้น <laughs> เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงครับโอ้โหนี่จริงเหรอเนี่ยโอ้อยู่ที่ไหนอ่ะ ถ้ำน้ำบ่อผีนะครับอยู่ที่อำเภอปางมะผ้าครับน้องๆครับอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่เองนะครับโหยน้องๆคนไหนที่อยากจะไปเที่ยวก็ไปได้นะครับแล้วน้องๆอย่าลืมนะจ๊ะเวลาไปเที่ยวเดินข้ามถนนอย่าลืมรอสัญญาณไฟจราจรด้วยนะจ๊ะเพราะเราต้องเคารพกฎจราจรด้วยนะจ๊ะเพราะถ้าเราไม่เคารพกฎหมายเห็นแก่ตัวก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราและคนอื่นได้ โอ้โห อ่ะวันนี้นี่นิทานดีๆอะไรนะแจกน้องจ๊ะดิ้ง นี่ครับ <laughs> เรื่องของผมนะครับชุดรางวัลแว่นแก้วครั้งที่10ครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับขอบคุณครับเล่นต่อไปติ้ง นี่ ฝึกลูกให้มีสมาธิด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ปั้นดินน้ำมันตอนสัตว์ในฟาร์มนะครับเป็นการปลูกฝังศิลปะเสริมสร้างจินตนาการนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ MIS มาครับที่มอบให้กับเรานะครับเล่นต่อไป ติ้งเล่มนี้เลยครับโอ้โหน่าอ่านมากครับบ้านนี้มีแต่ซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นหนังสือที่มีซีดีด้วยนะครับแหมก็เอาไปอ่านกันได้นะครับขอบคุณบริษัท C Education จำกัดมหาชนมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับเล่นต่อไปติ้งนี่เลยครับนิทานอีสปปั้นฝันนะครับเป็นเรื่องของชาวนากับงูเห่าครับขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับที่มอบให้กับเราครับขอบคุณครับเล่นต่อไปติ้ง โอ้นี่เลยครับ เรื่องวัฒนธรรมประเพณีประเทศสมาชิกอาเซียนครับน้องๆสามารถนำไปเป็นบอร์ดจัดนิทรรศการได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้หนังสือนิทานของเราไปอ่านกันนะครับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับอ่านหนังสือนิทานนะครับไปอ่านมานะต้องเน้นให้อ่านด้วยนะครับอ่านเสร็จปุ๊บมาเล่านะครับแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปอัพขึ้น Facebook นะครับพี่ต้นพี่สมพงศ์พี่ๆหลายๆคนในรายการนะครับโอ้โหอยากจะดูน้องๆเล่านิทานครับส่งมากันได้นะครับถ้าชอบอกชอบใจรับไปเลยครับนิทานของเรานะครับและวันนี้นะครับเราไม่ได้แจกแค่นิทานอย่างเดียวนะครับเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่โม่นะครับ
มาแล้วค่ะ
เย้ที่โน่
วันนี้พี่โม่มาพร้อมกระเป๋านิทานอาเซียนนะคะ
กติกายังไงฮะจะรักกระเป๋าเนี่ยฮะ
น่ารักไหมคะ กติกาง่ายมากเลยค่ะให้น้องๆประดิษฐ์ของเล่นนะคะจากเศษวัสดุเหลือใช้
ครับ ครับ
ทำที่บ้านแล้วถ่ายรูปส่งมาทาง Facebook นะคะ
ครับ
อันไหนได้รับเลือกพี่โม่จะส่งกระเป๋าไปให้ที่บ้านเลยค่ะ
น้องๆคนไหนที่อยากจะได้กระเป๋านะครับก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขียนหน่อยเยอะๆถ่ายกันหน่อยเยอะๆเอาก็ต่อยต่อยนะจ๊ะก็เตาก็เตา
ไป แขวน
ตัวอย่างตอนต่อไป เรายังอยู่กับนิทานไทยนะจ๊ะคราวหน้าเสนอเรื่องกุ้งกิ้งเที่ยวไทย และช่วงกระดาษทัดรัดอาเซียนนะจ๊ะที่ตองนะจ๊ะจะนาทัดกล่องใส่ของที่ระลึกและเรายังมีเกร็ดความรู้อาเซียนมาฝากด้วยเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะจ๊ะและสำหรับใครที่อยากจะประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่นแล้วก็อย่าพลาดเราจะมาทำโนรายนกกัน อย่าลืมนะจ๊ะ <laughs>